หัวใจเจ้ามี อยู่พอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ดีใจลูกค้าสวัสดีครับผมชัดเจนดีเนาะครับเนาะชัดเจนดีหรือเปล่าครับผม อ๋ออย่างยูซีกระดิดออก เอกทาอยู่จากสวัสดีครับ สวัสดีแม่รถด้วยนะครับผม มีไปเขามาแล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับน้องลาโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่นิ่มครับผม สวัสดีจ้าพ่อน้องยูโรพนพนวา มาสั่งว่าเถอะ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากได้ ชอบค่ะพนาเพิ่นมาโอ้ขอบคุณครับผม เอาคอมเมนต์มันคือบ่ค่อยขึ้นว่ะ ชัดเจนล่ะคือสิชัดเจนอยู่แล้วผม ลงทุนติด Wi-Fi พุ่นดินี่ ติดเน็ตไว้บ้านติดเน็ตบ้านพุ่นนี่ กะเพิ่นละก็ขอบคุณนะครับ อันนั่นละ มาเล่นออนไลน์นำทุกคนนั่นล่ะก็เลยได้ติดเน็ต พอดี ให้พ่อให้แม่เบิ่งนำนะ ติดไปให้พ่อให้แม่เล่นนำครับผม เชียงใหม่ชัดมากเจ้า อยู่ใดก็ชัดล่ะครับ ถ้าถ้าบ่ชัดก็คือสิเป็นนำเน็ตหมู่เจ้าแล้วล่ะบัดนี้เน็ต เน็ตผมบ่มีปัญหาแล้วเด้เดี๋ยวนี้อ่า เน็ตผมบ่มีปัญหาแล้วสิบอกจั่งซี้
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาก็บ่เคยฮักไผ
อ้าวเพิ่นมาได้ออนไลน์มา ทางหลังไมค์เนาะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดจัดเพลงให้เพิ่นก่อนเนาะครับผม มีเพลงหยังแหน่ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเพลงให้เพิ่นก่อนเนาะครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตจัดจัดเพลงที่ค้างคา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับลืมร้องให้เพิ่นลืมร้องให้เพิ่น เสียงดังเบาไปบอกได้นะครับผม แสบตา สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออ้าย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอบ่เคยขอ ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอ้ายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอโอ้ยเด้อเธอเป็นจังไดอ้ายก็ยินดี สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดใดเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดีวันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจหรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ให้ สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอ้ายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ ฮู้ไว้เด้อเธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ยาแม่ถนอมวงศ์นะครับแล้วก็สวัสดีแม่ต่อยด้วยนะครับผม ปูเสือแพรบศิลปินมาแล้ว นอนอยู่ที่นอนฟังก็ได้ครับบ่เป็นหยังดอก สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่ ดนตรีเบาไปดังไปไหมครับสิบ่ทวงบ่ขอใดใด เหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดีวันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจหรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอ้ายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ ฮู้ไว้เด้อเธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี ฮู้ไว้เด้อเธอเป็นจังใด อ้ายก็ ยินดี เอาพี่น้าวกองมอบให้ละละ เพิ่นขอมากจากอาทิตย์ที่แล้วลืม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  ดนตรีเบาไปนิดอืม เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกน้อยหนึ่งเนาะ